แกงไตปลายั่วๆ กับขนมจีนเส้นเหนียวนุ่ม มา กราบสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม มา มื้อนี้สิพามากินแกงไตปลาขนมจีน ขนมจีนแกงไตปลา แล้วก็มีผักสดผักลวกพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน บ่ว่ามันสิเป็นอิหยังเกาะ ใบอันดอก ยอดผักปังพี่น้อง แล้วก็แตงกวา แล้วก็อัน ไอ้คะน้า คะน้าต้นลวกกับคะน้าต้นดิบๆ แล้วก็ผักกระถินพี่น้อง แซ่บๆ นำกันมา จะสิกินอิหยังก่อนพี่น้อง คำแรก ขอใส่ช้อนก่อนพี่น้องจ๋า แกงไตปลายั่วๆ กับขนมจีนเส้นเหนียวนุ่ม มา ครับ ผักปัง ลูกอ่อนๆ เลย อ่ะ เนื้อปลา เนื้อปลาซาบะกับมะเขือจุกๆ เลย กรอบ คะน้าต้มสุก กรอบแค่ไหน ซดน้ำ อร่อย ขาดไม่ได้เลย กระถิน ใส่มือเอา ม้วน อิ่มแล้ว